ภาพผู้ชมที่กำลังร้องไห้น้ำตาซึมหรือหัวเราะในโรงภาพยนตร์ที่ได้เห็นกันอยู่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะแต่เป็นภาพของชาวอินโดนีเซียค่ะที่กำลังรับชมภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่าตอนนี้กระแสแรงมากๆค่ะในประเทศอินโดนีเซียเพราะว่าหนังเข้าฉายเพียง2 สัปดาห์กวาดรายได้ทะลุ200 ล้านบาทไปแล้วนับเป็นสถิติใหม่ของภาพยนตร์ไทยค่ะที่ชาวอินโดต่างก็ยกให้เป็นหนังที่ซาบซึ้งจนได้ขึ้นแท่นหนังไทยทำเงินสูงสุดตลอดกาลในอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยนะคะในฐานะคนทำหนังค่ะผู้กำกับนะคะพัฒน์บุญนิธิพัฒน์ค่ะผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เผยว่าในวันที่เข้าฉายวันแรกในอินโดนีเซียเนี่ยตนเองได้เข้าไปนั่งดูกับชาวอินโดในโรงหนังด้วยเลยสิ่งที่เห็นค่ะคือชาวอินโดขำในมุกตลกและร้องไห้กับซีนที่เศร้าเรียกได้ว่าภาษาและวัฒนธรรมที่ต่างกันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความเข้าใจนะคะเพราะว่าภาพยนตร์หลานม่าได้เล่าเรื่องสะท้อนความรักความผูกพันความกตัญญูต่อคนในครอบครัวซึ่งถือเป็นแกนหลักที่ทุกครอบครัวจากทุกมุมโลกให้ความสำคัญเหมือนกันค่ะ จากกระแสในอินโดนีเซียที่ตอนนี้ยังไม่ซาค่ะหลานม่าก็เข้าฉายพร้อมกันอีก2ประเทศในอาเซียนเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นคือมาเลเซียและสิงคโปร์นะคะโดยในสิงคโปร์ก็กระแสแรงไม่น้อยค่ะเพราะว่าตอนนี้ทำสถิติเป็นหนังไทยที่ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดนับจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงเมื่อปี 2556 ละค่ะ ถามว่าปัจจัยนอกเหนือจากการเล่าเรื่องความรักความผูกพันของคนในครอบครัวแล้วการวางเรื่องราวค่ะให้เกิดขึ้นในครอบครัวชาวจีนโพ้นทะเลแบบนี้ถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งเพื่อจับใจเพื่อนบ้านในอาเซียนหรือเปล่าเพราะว่าทุกประเทศก็มีคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ผู้กำกับภาพยนตร์ตอบแบบนี้ค่ะ
ผมคิดว่าความเป็นคนจีนพ้นทะเลมันเป็นเพียง ฉาบนอก ที่แบบว่าทำให้รู้ว่าเรากำลังเล่าเรื่องผ่านอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆหัวใจของมันคือคนกับคนคือครอบครัวอะไรเงี้ยครับคิดว่าพอมันทะลุเข้าไปเหมือนเราสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ให้คนดูเห็นแต่สิ่งที่ทะลุเข้าไปเป็นสิ่งเดียวกันอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องครอบครัว
ส่วนภาพนี้นะคะก็เป็นภาพของผู้ชมรอบสื่อมวลชนอีกที่หนึ่งค่ะที่ประเทศมาเลเซียบางคนก็ร้องไห้หนักเลยค่ะโดยผู้ชมชาวมาเลเซียพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลานม่าเป็นภาพยนตร์ที่สวยงามเรียบง่ายตลกแล้วก็กินใจด้วยตอนนี้ค่ะหลานม่ามีแผนเข้าฉายในอีก10ประเทศทั่วเอเชียนะคะโดยในวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมาได้เข้าฉายในประเทศเมียนมาเป็นวันแรกค่ะและในวันที่6มิถุนายนนี้เตรียมเข้าฉายในเวียดนามด้วยส่วนการไปฉายในจีนแผ่นดินใหญ่ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการเซ็นเซอร์ค่ะซึ่งคิดว่าน่าจะได้เข้าฉายในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ส่วนในยุโรปและอเมริกาเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นการเจรจาซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะคะ